สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเที่ยวไปกินไปบายถนัดซ้ายครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมวัดบึงบาประภาสวัตครับอยู่ที่คลองสิบ ตำบล บึงบานะฮะ อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ แล้วก็วันนี้ครับมันมีเรื่องราวของการทำพิธีบวงสรวงแล้วก็พิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณนะครับสององค์คือหน้ายักษ์แล้วก็หน้าเทวดาที่มีคนนำมาถวายให้กับวัดนะครับยังไม่ได้ทำพิธีหลังจากด้านหลังผมนะที่เห็นองค์ใหญ่อยู่นะครับทำพิธีไปเรียบร้อยครับเบิกเนตรไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชม สิ่งที่มันน่าสำคัญน่าสนใจของวัดแห่งนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาครับ ก็เป็น บริเวณเขาเรียกว่าเป็นที่ตั้งของ แม่ตะเคียนนะฮะซึ่งอยู่ก่อนถึง จุดที่จะเข้าไปเยี่ยมชมวิหารซึ่งมีไอ้ไข่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ทุ่งหลวงปู่ทวดเยอะแยะมากมายนะฮะประดิษฐานอยู่ในนั้นนะครับอ่าแล้ววันนี้ผมต้องบอกเลยนะงานใหญ่งานใหญ่มากๆนอกเหนือจากพิธีที่บอกไปว่ามีเบิกนุ่งเบิกเนตรแล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวของการนำมหรสพมาให้ชมกันนะครับแบบฟรีๆก็คือลิเกแล้วมีการออกร้านออกโรงเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่ครับใครสนใจอยากจะมากราบไหว้นะครับหรือจะมาขอเลขเด็ดเลขดังอะไรก็ตามนะครับสิ่งที่เราได้มานะครับก็ลองดูนะครับตรงนี้ครับ อ่าให้โชคมาหลายคนแล้วนะครับ จุดต่อไปครับเป็นประตูสู่ทางเข้าพระวิหารนะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์ สองจุดห้า เมตรทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันบ้างนะครับว่านอกเหนือจากท้าวเวสสุวรรณนะครับ อ่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับข้างในจะมีอะไรบ้างทางซ้ายมือเนี่ยนะครับก็เป็นองค์ที่ผมจะพูดถึงคือ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นองค์สีแดงแบบนี้ครับเป็นหน้าเทวดานะครับ ซึ่งนักธุรกิจทำพวกชุดเครื่องแบบตำรวจทหารนะครับส่งออกนำมาถวายนะครับแล้วก็ อ่านี่ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับวันนี้เราจะมีพิธีเบิกเนตรกันทั้งหมดสององค์ด้วยกันนะครับนะครับเป็นหน้ายักษ์นะครับก็จะมีพระอาจารย์แจ้แล้วก็ทางท่านพระครูสุจิตรัตนากรท่านเจ้าวัดวัดบึงบาประภาสวัตแห่งนี้ อ่าร่วมกันนะครับในการที่จะทำพิธีเบิกเนตรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างใน ตรงนี้ครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าทุกคนมาจะต้องมานั่งกราบไหว้แล้วก็ถ่ายรูปกันกลับไปเป็นที่ระลึกนะครับเป็นที่ประดิษฐานของ พระประธานประจำวิหารแห่งนี้นะครับ ส่วนถัดมานี่ครับก็จะเป็นองค์หลวงปู่ทวดองค์ต้นแบบนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีโครงการที่จะสร้างองค์หลวงปู่ทวดขึ้นมานะครับทีนี้มันก็ยังมีในเรื่องของเรื่องทุนทรัพย์ในการสร้างอะไรแบบนี้ทีนี้ท่านผู้ชมถ้าเข้ามาวัดแห่งนี้นะครับสามารถที่จะ ร่วมบริจาคได้ตรงนี้นะครับในการร่วมกันสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นั่นเองนะครับตรงนี้ครับผู้ชมครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของวัดแห่งนี้เลยนะครับเป็นตาไข่หรือว่าไอ้ไข่นะครับที่เรียกกันติดปากมีอยู่สององค์ด้วยกันองค์นี้นะฮะจะเป็นองค์แรกเลยที่ประดิษฐานเอาไว้ตั้งแต่เดิมทีส่วนองค์ด้านหลังเนี่ยนะครับนำมาจากกุฏิท่านเจ้าวาดนะครับซึ่งท่านก็ได้ไป เช่าบูชามาจากที่สิชลเลยนะครับวัดไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์ที่สิชลนครศรีธรรมราชเลยนะครับนี่ครับ ปรากฏการณ์ความมหัศจรรย์หลายๆอย่างเกิดขึ้นเพราะไอ้ไข่ตรงนี้ครับหลายท่านมาบนบานศาลกล่าวได้ในสิ่งที่บนบานเอาไว้ได้ในสิ่งที่ขอไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคดวงหรือบางทีหน้าที่การงานเนี่ยครับเราก็จะเห็นนะครับ มีการนำทองคำเปลวมาแปะแบบนี้นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสด้วยตัวเองว่ามีความมหัศจรรย์ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นพระราหูอมจันทร์นะครับนะครับองค์นี้ครับราคาก็เฉียดแสนนะครับ เนื่องจากมีการประดับเพชรประดับพลอยนะครับรอบองค์เลยนะครับแล้วก็คนที่นำมาถวายก็เป็นผัวเมียนะครับคือคุณอ้นกับคุณนศ หลังจากที่เขามาขอ โชคลาภไอ้ไข่เนี่ยปรากฏว่าเขาได้เขาได้ตลอดเลยนะครับแล้ว วันเว้นวันเนี่ยเขาจะมาทีแล้วเวลาได้โชคเขาจะต้องกลับมาแก้บนนะครับเขาก็เลยนำมาถวายเพราะว่าเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณแล้วอยู่ในตระกูลยักษ์ด้วยกันก็เลยนำพระราหูเข้ามา ใครที่อยากจะมา บูชาของดำนะครับสิบสองอย่างแปดอย่างอะไรก็ว่าไปที่นี่ครับเรียกว่าวัดเดียวครบเลยนะครับ อ่านะครับ ก็มาถึงท้ายรายการแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้นำบรรยากาศในการที่เราจัดงานนะครับ เฉลิมฉลองพิธีบวงสรวงพิธีเบิกเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์นะครับ ที่ยังไม่ผ่านพิธี วันนี้เป็นพิธีใหญ่นะครับ แล้วก็มีมหรสพมีร้านค้าอะไรมากมายมา ฉะนั้นอยากเรียนเชิญแล้วก็เชิญชวนทุกท่านครับที่ชมรายการเที่ยวไปกินไปอยู่เนี่ยนะครับ มีโอกาสผ่านเข้ามาทางหนองเสือ มาทางคลองสิบอยากให้แวะเข้ามาที่วัดบึงบาประภาสวัตครับ นอกเหนือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะครับ ที่เป็นที่พึ่งทางใจของของใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่จะอำนวยพรให้โชคหน้าที่การงานการเงินต่างๆ แล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของวัตถุมงคลมากมายที่หาเช่าได้ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์จำลอง หรือจะเป็นไอ้ไข่นะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าใครไม่มาเอามากเลยนะครับ วัดแห่งนี้มีโอกาสอยากเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวชมกันครับ วันนี้หมดเวลาครับขาซ้ายต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
சிறு சிறு பட்ட.